สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยายแก้ว Family มื้อนี้หลายคนนะครับอยากได้สูตรปุ๋ยยายแก้วสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าเฮ็ดเองจังได้นะครับเอามาเบิ่งนะครับยายแก้วสิพาเฮ็ด
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาเฮ็ดปุ๋ยเนาะ
โอ้มื้อนี้
ก็ลืมพาว่ามี ขี้งัวแห้งอยู่พูน
อืมแล้ว
คือพ่อเลยไปเอามา
เดี๋ยวเอามาเฮ็ดปันพี่ปันน้องเบิ่งเนาะ
จ้าเลยไปเอามาเฮ็ดกันเบิ่งเนาะเฮ็ดให้เบิ่ง
สูตรนี้ งาม ดกจนหมากฮัก
อันนี้ขี้งัวเด้อนี่เด้อ
นะครับ มีอย่างแน่บอกพี่บอกน้องบ่ด้วยมื้อนี้
ขี้งัว นี่ขี้งัวสอบหนึง
อ่าขี้งัวนะครับผู้ใดมีขี้งัวนะครับหรือไผบ่มีก็ไปหาซื้อนะครับไปหาซื้อขี้งัวขี้ควายขี้ไก่
ขี้งัวขี้ควาย อืม
ขี้หมูขี้เป็ดได้เบิดครับพี่น้องอ่าว่าแต่มันแห้งเลยครับพี่น้องมันแห้งดีๆ
ได้เบิด ให้มันแห้งมันเบิดแก๊สเนาะ
อ่านี่ครับนี่ นี่วันนี้ยายแก้วจะพามาเห็ดสดๆเลยพี่น้องเนี่ย
นี่ก็คือขี้งัวขี้งัวแห้ง
ขี้งัวแห้งนะครับนี่อ่านี่ครับเห็นบ่
นี่เห็นปะ
อ่าขี้งัวนะครับ
ขี้งัวแห้ง
อ่ามีขี้งัวแล้วมีหยังอีกครับบัดนี้
ขี้ไก่แกบ
อ่าอันนี้เขาขั้นตอนวิธีการเฮ็ดเลยเนาะ
แมนขี้ไก่แกบมันเน่าแล้วนี่
อ่าครับ ขี้ไก่ครับแกบที่เขาเอาไปปูข้อไก่เนาะ
แมน
อ่าก็สมมติว่าก็เป็นขี้ไก่หั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
นี่แหละขี้ไก่
กับแกบเน่าเข้าไปนะ
ขี้ไก่
อืม
อันนี้ก็เป็น แกบดำกับซ่าน้อย
อ่าเป็นที่ก็ดินคล้ายๆดินปลูกที่เขาเจ้า
จ้า
น้ำตลาดเนาะมีแกบดำมีซ่านอ้อย
แมนแกบดำ มีซ่าน้อย
นะครับอ่า สมพ่อมันเป็นหอมๆเนาะตัวนี้อ่าแกบดำนะครับที่เขาใส่ปลูกต้นไม้กับซ่านอ้อยนะครับมักมาแล้ว
ใส่ ใส่อันหินนี่เฮ็ดส่วนน้อยส่วนน้อยเขาก็ใส่
อ่าครับผม
ขี้ไก่แกบทางหนึ่งแกบดำทางหนึ่ง
อ่า ครับผม
ขี้งัวสอบหนึ่ง
อ่า ครับแมนคิง
นะ ก็มี น้ำมัก
น้ำมักนะครับพี่น้อง
หามักเองเนาะ
อ่าน้ำมัก
นี่ ได้ปีหนึ่งแล้ว
ใส่จังไดบัดนี่ใส่จังไดอืม
ใส่แก้วหนึ่งต่อบัวหนึ่ง
นะครับอ่าแก้วก็ซ้ำแก้วกินน้ำเขาเนี่ยเนาะก็เอาครับพี่น้องเนี่ยก็ตอนน้ำบัวหนึ่งนะครับ
แมนกระเทลงนี่ เทลงนี่เขาก็หาแนวก้นมัน
อ่า อ่า คนครับแนวคน
หาไม่ก้น
มือจกเราจะบ่ได้บ่ใหญ่
ไงก็เหม็นตัวเนาะ
อ่ามันก็เหม็นที่ว่าสันเนาะ
มันที่เหม็นเด้อปุ๋ยน้ำปุ๋ยนี่
อ่าอันนี้เป็นน้ำหมักหมักจากพวกเศษอาหารพวก
จ้า
นะครับหมักใส่กากน้ำตาลหัวเชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับหลังจากนั้นทำการลดครับนี่ยายแก้วพามาเห็ดสดๆเลยพี่น้องนะครับสูตรนี้เอาไปใส่รับรองว่างามนะครับ
รถพอซุ่มๆบ่
รดพอซุ่มๆได้ครับ
บ่แม่นรถเปียกเป็นเปียกเด้
อ่าหดยายแก้วก็สิส่งบัดนี้ ส่งเข้ากัน
รถพอซุ่มๆนี่ละ
สูตรนี้บ่จำเป็นต้องมีโรงเรือนนะครับบ่ต้องมีบ่ต้องมี สำหรับคนบ่มีพื้นที่
ตากแดดก็ได้
ครับ
บ่เป็นหยัง
เฮ็ดมอง โจ้งๆจังซี่เลยว่าซั่นยายแก้วว่า
จะแก้วเฮ็ด
เอาตามสะดวกเลยว่าซั่น
ตามสะดวก
อืมเพราะว่ามันได้ผลดีมาแล้วนะครับบ่จำเป็นต้องมีโรงเรือนมีคอกมีหลังคานะครับแต่ว่าเฮาเอาใส่วัสดุคุ้มเอา
มันเป็นหยังจังอยากใส่โรงเรือนมันจังบ่ฮ้อน
นะครับเนี่ยอ่ะ ครับมันจะบ่ฮ้อนเวลาเฮาเฮ็ดมันสะดวกสบายนะครับแน่น
เวลาเราเฮ็ดมันสะดวกสบาย
อันนี้เป็นสูตรอ่าแม่โจ้นะครับปุ๋ยสูตรนี้อ่า นี่เอานะครับเนี่ยส่งทุกอย่างให้เข้ากันแล้วฮดฮดอีกบ่ฮดเรื่อยๆบ่
นี่ล่ะ บ่ถ้ามันพอดีกำหมาดแล้วก็เอาเลย
อ่าเอามันหมาดเนาะอืมเอาพี่น้องเราก็ทำการค้น
กำมันหมาดแล้วก็เอาเลยบ่ให้มันเปียกเด้
ส่งให้เข้ากันครับส่งทุกอย่างให้เข้ากันพี่น้องเลยนะครับ จังได้มันจะสิเป็นปุ๋ยงามว่าซั่นเพราะว่ายายแก้วก็สิส่งจังซี่ไว้แล้วก็เอาสิเอาผ้าผ้าดำมาคลุมบ่
จ้า
หลัง
ผ้าดำคุ้มให้มันเป็น
ครับคลุมหลังจากมันมีความร้อนแล้วก็มาระบายความร้อนทำการกลับปุ๋ย
ให้มันเบิดแก๊ส แก๊สขี้งัวนี่ละแก๊สขี้งัวขี้ไก่นี่ละ
ครับมันสิเกิดแก๊สเนาะ อืม คล้ายๆแอมกินมาคล้ายๆแอมโมเนียคือจังยูเรียเขาเปิดกระสอบไม่ไหม้เนาะพี่น้องขึ้นตุ้มเลยเป็นแสบตาโอ้ยไม่ต้องห่วงกับสูตรนี้นะครับ
ถ้าเฮา แมน ถ้ามันเฮาอ่อนเฮ็ดแล้วไปใส่โลดมันตายมัน
สูตรนี้เดือนนึงเนาะยายเนาะสูตรนี้มักไว้เดือนนึงใส่เลยเลย
มันฮอด แมน เพราะว่าตัวนี้มันบ่มีเฟืองเด้มันอันนั้นแล้วมัน
นะครับ อ่า
ขี้งัวมันย่อยแล้ว
สูตรนี้เอาเดือนนึงว่าสั่นเดือนนึงคือเป็นครับธาตุอาหารทุกอย่างนะครับเพราะว่า
แต่ว่าสูตรใส่เฟืองต้องสี่เดือน
อ่าสูตรใส่เฟืองสี่เดือนมันจึงถึงย่อยสลายได้ดี
สี่เดือนห้าเดือนแล้วแต่เฮาหดน้ำได้
นะครับ แม่น
อันนั้นเพราะว่าเฟืองมันนานย่อย
หลังจากนั้นนะครับอ่า สามมือห้ามือเขาก็มาเบิ่งเทื่อนึงเปิดกองเบิ่งเทื่อนึงแล้วก็ฮดจุลินทรีย์เข้าไปอีกครับฮดน้ำเอ็มอ่าครับมันแห้งได้พี่น้อง
ถ้ามันแห้งถ้ามันแห้ง ถ้ามันบ่แห้งก็บ่หด
ครับมันแห้งฮด ครับฮดเพื่อให้เชื้อมันเดินดีนะครับนะฮะหลังจากนั้นนะครับเวลาเขานำไปใส่เนี่ยบุ้ยต้นไม้นะครับงามบืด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 นะครับใส่หลายกับเข้มเหลืองตายกันมีนะครับอันนี้ปุ๋ยสูตรนี้เข้มข้นครับ ครับคล้ายๆสูตรสิบห้า สิบห้าเนาะเร่งดอกใบลำต้นผลผลิตนะครับนะฮะใส่และงามเห็นผลนะครับตัวนี้ สูตรนี้ยายแก้วนี้เราเห็ดหัวเห็ดสวนบ่ได้เสียเงินซื้อปุ๋ยจักบาทว่าสั่นยายแก้วว่าสูตรนี่แหละให้พี่ให้น้องเอาไปลองเห็ดเบิ่งเด้อพี่น้องอัตราส่วนก็สมมุติว่าขี้งัว ห้ากิโลนะครับแล้วก็มี แกบขี้ไก่นะครับสามกิโลแล้วก็แกบดำซ่านอ้อยสามกิโลนะครับอ่าอัตราส่วนก็ประมาณนี้พี่น้องก็ไปเมกๆใส่เอานะครับมีวัตถุดิบตัวใดหลายก็ใส่ตามนั่นเลยพี่น้อง หัวใจสำคัญมันอยู่น้ำอ่า อี เอ็ม ครับเฮาฮดครับฮด นะครับน้ำจุลินทรีย์
บ่มีบ่มีน้ำหมักเฮาก็ซื้อเอาอีมาหดเอาก็ได้
แมนครับ หรือไผอยากให้มันงามไว้ก็เอาหัวปุ๋ยมาใส่นะครับหัวปุ๋ยมามักใส่ให้มันเป็นไว้คือไผอยากใส่ด่วนเนาะอ่าเอาพวก ปุ๋ยยูเรียนะครับเอามาเป็นหัวเสือมันนะครับมักใส่กัน นะครับอัตราส่วนก็อาจจะใส่ปุ๋ยจากโลหนึ่งครับกองนี้ปุ๋ยจากโลหนึ่งมักเข้าไปนะครับนะฮะ แล้วจากนั้นก็บรรจุกระสอบเก็บไว้ได้เป็นปีเนาะไว้ใส่เนาะหลังจากเดือนหนึ่งเสร็จแล้วนะครับอ่าใส่ใส่ในไว้นะครับมีถุงใส่ใส่ในแล้วก็
เฮาบ่ใส่ง่ายเฮาก็ใส่ถุงในไว้
มัดกระสอบ อ่า
เป็นหยังใส่ไว้กันนั้น
อืม
มันตากแดดมันตากหมอกนี่ล่ะ
อืม สูตรนี้ยายแก้วบอกว่าบ่เห็นผลนะครับบ่เห็นผลนะครับ จะติดตามยายแก้วกดยกเลิกติดตามได้เลยว่าซั่นสูตรนี้เอาไปเฮ็ดรับรองเห็นผลนะครับบ่ต้องซื้อปุ๋ยเฮ็ดใส่หน้าเขาเฮ็ดใส่อันอัน
ใส่หญ้าใส่หน่อไม้ใส่
ป่าหญ้า นะครับ อ่าใส่พืชผักสวนครัว
พวกผลไม้นี่ล่ะบักฮุ่งบักหยังล่ะใส่ยายแก้วใส่ให้เบิ่งแล้วบักละมุดละมิด
อ่า อืมดอกบอกดอกไม้หมู่นั่นนะครับอืม
นอคาดอกไม้ ใส่
เบิ่งพี่น้องนอคาแล้วแตกเบือดๆอยู่ทางพุ่นอ่า
ดอกไม้ เบิ่งดอกไม้ยายแก้ว
เอา เอาพอมักเสร็จแล้วเดือนนึงมันสิเป็นหน้าตาไดยายเดี๋ยวเอาเอามาให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ
นี่ มันก็เป็นที่เพราะมันปิดแล้ว
อ่าทุกอย่างย่อยสลายดีแล้วนะครับผม
นี่มันเป็นสิ
เฮาสิบ่เห็นความเป็นแกบนะอันนี้มันมีใบซำซาใบก้ามปูน้ำเนาะตัวนี้เนาะสูตรนี้นะครับนี่นี่อันนี้คือพร้อมใส่งานแล้วครับหน้าตาโอ้
แม่น ใส่ได้แล้วนี่มันเย็น
กินมันคือแห้งแอมโมเนียแท้ยายโอ้กินแสบตาเลยครับพี่น้อง เนี่ยรุ่นนี้
มันเย็นแล้วนี่
ครับแมนมันเย็นแล้วนี่
แต่ปีกายนี่
นะครับอ่าแต่ปีกายขนาดปีกายกินแอมโมเนียยังขึ้นแห้งปะนี่นะครับพวกธาตุต่างๆอาหารต่างๆมันทำงานนะครับพวกหัวเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆมันทำงานอยู่นะครับในนี่นะครับหัวเชื้อยังบ่ตายครับเหมาะสำหรับพืชผักสวนครัวต้นหมอกต้นไม้ใส่ได้บัดทุกอย่างทุกแนวนะครับหน้าของหน้าเขานะครับนี่
นี่ เขาก็กำเบิ้ง
อ่า นี่
คนเข้ากันแล้วกำเบิ้งว่ามัน มันพอดีเอา
อืม
ก็พอดี
อ่านี่ใหญ่มันเปียกเกินไปนะครับลองกำเบิ้งอ่า
บ่พอดีกำมันมา
อย่ามันเป็นน้ำเป็ดๆได้พี่น้องนี่กำมันมาดจังสิ
บ่บ่มีน้ำบ่
นะครับอ่าหลังจากนั้นเอาพยางมาคุ้มให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ้งมานี่อ่า
คุ้มไว้ กวดต้อมเขาพยางคุ้มไว้สิ
เอา เฮ็ดให้พี่น้องเบิ้งครับเนี่ยนะสมมติว่าเป็นพยางนะครับคันเฮามักหลายเฮาก็ซื้อพยางพื้นใหญ่มาคุ้ม
อันนี้เฮามักส่วนน้อยนี่
นะครับ อ่านี่มักให้เบิ้งนะครับพี่น้องเฮ็ดให้เบิ้งนะครับสาธิตพี่น้องขอกันเข้ามาหลายนะครับ
มักส่วนน้อยเนาะ
คุ้มครับคุ้ม
คุ้มให้มันมัน
อ่า
มิดเลยเด้
ให้มิดชิดนะครับนะให้มิดชิดเออนะครับ
เออ เอากระหาแน่เต็ง
ครับสูตรนี้บ่จำเป็นต้องมีโล่งมักโล่งหยังครับเฮ็ดจังซี่แหละครับพี่น้องแต่ว่าบริเวณที่เฮ็ดห้ามมีต้นไม้ใหญ่เด็ดขาดมันสิมาดูดเอาปุ๋ยเฮา
มันมากินอัน
มันสิมากินปุ๋ยเฮานะครับห้ามมีต้นไม้เด็ดขาดโซนนี้นะครับให้มันว่างๆแปลนๆนะครับแต่ว่าคันผู้ใดเฮ็ดอยู่ในสวนดอกสวนยางแนะนำหาซื้อผ้ายางดำมาเด้อพี่น้องมันสิหากนี่แตกเซลอยู่ครับใต้ผ้ายางดำนี่
จ้า มันก็สิมากินปุ๋ยเฮา ก็เต็ง
มันสิมาดูดกินปุ๋ยเฮาธาตุอาหารเฮาสิเบิดนะครับมันสิเหลือแต่อันสามปุ๋ยเนาะ
ไป สิเหลือแต่
ธาตุอาหารมันสิเบิดนะครับอ่าเหลือแต่กากมันนะครับอ่านี่ทับไว้ยังสิละครับอ่า
กากมัน หาในเต็ง หาในเต็งอย่าให้มันอัน ล่มเข่า
อ่าครับเตียงไว้นะครับมักมันก็จะทำการมักหมมกันจุลินทรีย์ก็จะเดิมอยู่ในนี่แหละครับพี่น้องนะครับหลังจากนั้นก็สิได้ปุ๋ยออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับพี่น้องผู้ใดมีใบก้ามปูนะครับหรือ อ่า อิหยังกะยานะครับที่เป็นฟางเป็นขี้งอกขี้ง้อขี้หมูขี้ไก่มันพี่น้องกับเจ้ามี่ก็เอามาเฮ็ดได้นะครับพี่น้อง
เฮ็ดได้
เอามามักเอามักมาสูตรเดียวกันนี่แหละครับพี่น้องเฮ็ดง่ายๆเลยสูตรเดียวกันเลยนะครับมีน้ำหมักนี่น้ำหมักสำคัญหัวใจสำคัญต้อง
มักคือกันนี่ละ
อี เอ็ม ไผบ่มี อี เอ็ม ไผบ่มีน้ำหมักก็ไปซื้อหัวเสือ อี เอ็ม เนาะมาหด
แม่
หรือพ่อดอสองนะครับขอน้ำมันกรมวิชาการเกษตรหมอดินน้ำบ้านเฮานะครับ พอดอหนึ่งพอดอสองหมู่นั่นนะครับ
เอามาใส่อันน้ำหมักเอามาใส่พวกเศษอาหาร
อืมเอา แมนเอามามักจากเศษอาหารนะครับหลังจากนั้นเราเอาเข้าเอา
พวกเขากินข้าว กินข้าวบ่เบิดกินอาหารบ่เบิดเขาก็เอาไปเทใส่ถัง
อ่า อืมหลังจากนั้นเขาก็เอามามักเป็นน้ำมักจังสิแหละนี่แล้วก็มาใส่ฮดแล้วก็เฮ็ดปุ๋ยต่อได้อีกนะครับนี่
นี่เทใส่ถัง นี่ เทใส่ถังแบบนี้
อืมอืมนี่นี่ไปมีถังแบบนี้
นี่
ถังสีนี่นี่มักนี่
เทใส่แล้วเขาก็
นี่ยายแก้วมักโอ้ใส่จนเบิดเลยบ่ยาย
เอากากน้ำตาลใส่แมน
อืมนี่ครับ
ใส่กากน้ำตาลใส่พ่อดอ
อืม
พ่อดอสอง
หอมครับปุ๋ยเราหอม
แล้วก็ใส่
อืมนี่เป็นน้ำมักนี่
แล้วก็เอาแนวคน เขาก็ไปคนเรื่อยมันก็จะมีหนอนมีหยังเนาะ
อ่า อืมเป็นธรรมดา
บ่ต้องตกใจมันเป็นหนอนปุ๋ย
ครับแมน
นี่เป็นหนอนปุ๋ยนี่เขาเอื้อนหนอนปุ๋ย
อ่าโอเคนะครับวิธีการมักผู้ใดอยากรู้ว่าสูตรน้ำมักเฮ็ดจังไดนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า
อืม เป็นว่ามักแล้วก็สิเอาไปใส่รถบ่แม่นเด้ให้มันเป็นซะก่อน
ยายแก้วสิมาบอก อ่าเดี๋ยวคลิปหน้ายายแก้วสิมาบอกสูตรน้ำมักนะครับผู้ใดอยากจริงๆน้ำมักนี่ก็สามารถฉีดพ่นนะครับให้กินทางใบได้เลยนะครับ
ได้ สีดได้
อ่า
ว่าแต่เฮาดูสีดเข่านี่แห้งคัก
สีเขาแห้งงามพี่น้องแต่ว่าสูตรนี่นี่ใส่หน้าดี
ยายแก้วสีดแล้วปี ก่อนแถวนี่
อืม
ได้ เข่าเก็ดสิบห้าศอก
พูดนะ
นี่เอาน้ำมักอันที่เฮ็ดนี่
โอ้ ครับ
สีดว่าแต่เฮาดูสีด
สุดยอดเลยยายแก้ว Family เอาคลิปนี้
เฮาบ่ดูเฮาก็ไปเทใส่น้ำไหลให้มันไหลอาบไปน้ำให้หน้าก็ได้
อืมเทของทางนำไหลอ่า
แม่น เฮาบ่ดูสีดเนาะ
อ่า
เฮาก็เทใส่น้ำไหลมันก็สิไหลมันก็สิกระจายออกมันก็สิไป ทำให้น้ำกับเขาก็สิงามเขาก็สิเขียวก็แตกกอดี
อ่า เอาบัดนี้คลิปนี้คันไผยังบ่เข้าใจมองใดนะครับอัตราส่วนหรือยังบ่เป็นที่ยังบ่เข้าใจคักแน่ก็อยากให้คิดซ้ำมาอีกก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเดี๋ยวยายแก้วสิมาซ้ำสูตรให้อีกนะครับพี่น้องคันเขียนไปก็คงสิอ่านกับบางเทื่อก็บ่เข้าใจนะครับมาเบิ่งเป็นวิดีโอสอนกันไปสดๆจังซี่ล่ะจังเข้าใจกันนะครับและยายแก้วสิมีแนวดีๆอิหยังมาบอกกันอีกนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด
จ้ะ อืม จ้ะ
Subscribe ให้ยายแก้ว Family เด้อคันว่าคลิปนี้มีความรู้มีสาระดีๆครับฝากแฟนๆ เอฟ ซี ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจยายแก้ว
จ้ะ
อืมเอาเอาฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี ในเด้อนะครับเออฝากไว้ในยายแก้วว่าซั่น
จ้ะ
เอาคลิปนี้ก็ให้ยายแก้ว
จ้ะ
บอก เอฟ ซี แน่
จ้ะ อัน เอฟ ซี อยากเฮ็ดกะเบิ่งวิธียายแก้วบอกละเฮ็ดเฮ็ดหน่อยเฮาก็ใส่
อ่า
เฮาก็ลดปริมาณลง ถ้ามีขี้งัว ขี้หมูก็ได้ขี้หมูสอบหนึ่งเฮาก็ใส่แกบดำถังหนึ่ง
อ่า อ่า
ใส่ขี้ไก่แกบถังหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ใส่ น้ำหมัก โจกหนึ่งใส่บัวตอนนั้นใส่น้ำน้ำเด้บ่แม่นว่าใส่แต่น้ำหมักน้ำเปล่าบัวหนึ่ง
อืม อืม อืมอืม
นี่เฮาก็ใส่แล้วเฮาก็ไม่คนคนคนแล้วก็หดเพราะมันหมาด
โอเค
เฮาก็คนคนเข้ากันเนาะมันยังบ่หมาดเฮาก็หดซ้ำอีก
อืม
หดจนว่ากำมันน้ำบ่ออกนั่นแหละเฮาก็
อืม
ถือว่าใส่ได้แล้วเฮาก็เอาผ้าคลุม
อืม
พื้นมันนี่ พื้นมันนี่เอาเอาแนวปูนี่เด้อจ้ะ
อืม
เพราะว่ายายแก้วบ่มีแนวปูยายแก้วเฮ็ดจังซี่ก็งามอยู่ แต่ว่า มันจังบ่สลายไปน้ำดินเนาะ
เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ความเป็นปุ๋ยมันจังได้เต็มร้อยนะครับแต่นี่ก็
อันนี้มัน อันนี้มันก็ แมนแต่ว่าอันนี้มันก็มันก็งามอยู่ดอก
แต่ว่ามันบ่เต็มสูตรนะครับมันยังบ่คักนะครับกับผู้ใดมี
แมน มันบ่คักคือเฮาเอาอย่างห้องนะ
ครับสำหรับคนที่มีพื้นบ่บ่มีความสะดวกในการเฮ็ดเนาะ
เฮา แมน
บ่มีพื้นที่
พื้นปูนก็ได้พื้นปูนเฮาบ่ต้องห้องก็ได้แต่ว่าเฮาบ่มีพื้นปูนมันเป็นพื้นดินมันสิดูดเอาสารอาหารเน่าไปนำแต่ว่ามันก็งามอยู่ยายแก้วก็ใส่มัน
อืม
แม่นเบิด เฮ็ดใส่ดินเบิดนี่
อืม เอาคลิปนี้
คลิปนี้อันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดซับสไครต์นำด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ